วันนี้นำเสนอเมนูอร่อยอีกแล้วค่ะ เมนูของเรานะคะ แซ่บอร่อยมาก ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ มาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันเลยค่ะ
เตรียมนะคะ เตรียมตะไคร้มาห้าต้นค่ะ หลังจากนั้นเอาไปล้างน้ำให้สะอาด ตะไคร้นะคะหลังหลังจากล้างน้ำเสร็จแล้วซอยค่ะ ซอยเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะสำหรับตะไคร้ เตรียมนะคะ เตรียมพริกชี้ฟ้าเขียวแดงมาสองเม็ดค่ะ ซอยนะคะพริกชี้ฟ้าซอยเป็นแบบนี้ค่ะ หมูบดนะคะ หมูบดเตรียมมาสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ต่อไปเตรียมพริกแห้งมานะคะพริกแห้งนี่เตรียมมาตามชอบค่ะ กระเทียมกระเทียมก็ตามชอบเลยนะคะ กระเทียม อันนี้เราใช้กระเทียมกลีบเล็กนะคะ กระเทียมไทยมันจะหอม หลังจากนั้นเอาพริกนะคะพริกกระเทียมเอามาตำค่ะ ตำละเอียดขนาดนี้ใช้ได้แล้วนะคะ พอแล้วค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ น้ำมันนี้ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกที่เราคั่วลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดพริกที่ตำให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้เหลืองหอมก่อนค่ะ ไฟนี้ใช้ไฟปานกลางไม่ใช้ไฟแรง ถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้พริกกับกระเทียมที่เราคั่วมันไหม้เร็วนะคะ มันจะไม่หอม พอพริกกระเทียมเราคั่วหอมดีแล้ว ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปผัดเลย พอเราผัดหมูไปได้แป๊บนึงนะคะ เอาน้ำล้างครกค่ะ น้ำล้างครกที่เราตำเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปค่ะ คนให้หมูสุกก่อนนะคะ หมูยังไม่สุก พอหมูเริ่มสุกนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ผงปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นตามชอบ ผงชูรสเล็กน้อย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วฉีดน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดหมูให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอปรุงรสเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะพอดีในตู้เย็นมีพริกไทยอ่อนค่ะ ใส่เม็ดพริกไทยอ่อนลงไป ตามด้วยตะไคร้ซอย ตามด้วยพริกซอย ผัดให้สุกค่ะ ผัดให้หมูแห้งๆนะคะ อย่าให้หมูมีน้ำเฉอะแฉะมันจะไม่อร่อย พอทุกอย่างสุกดีแล้วตามด้วยใบกระเพราเอ้ยโทษนะคะ ตามด้วยใบโหระพา ถ้าใครไม่มีใบโหระพาจะเปลี่ยนจากใบโหระพาเป็นใบยี่หร่าก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ ผัดให้ใบโหระพาสลดสลด ถ้าใบโหระพาไม่สุกมันจะไม่หอมนะคะ อืม น่ากินมากเลย ถ้าใบโหระพาสลดหรือว่าสุกดีเสร็จแล้วใช้ได้ค่ะ